ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะบิยาค่ะพราววีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณที่บ้านบ้านทีวีนะครับช่อง 73
ค่ะ ค่ะ ช่อง 73 แล้วก็หลากหลายกล่องนะคะ สามารถรับชมได้ทางช่องทางไหนบ้างนะคะ ถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียมแบบอื่นนะคะ ดังนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI นะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง 73 แล้วก็ช่อง 117 นะคะ ถ้าเป็นกล่อง Infosat นะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง 73 กล่อง GMM-Z ช่อง 73 กล่อง IPM ช่อง 218 ค่ะ แล้วก็จะมีทาง Facebook Fanpage นะคะ บ้านบ้านทีวี YouTube Channel นะคะ บ้านบ้านทีวี 73 Channel แล้วก็มีทาง www.banbantv73.com ด้วยค่ะ
ในโทรศัพท์ก็อา Google นั่นแหละ
เออง่ายๆ
อยากจะดูก็พิมพ์ภาษาไทยกังฟูเพย์บอยแค่นั้นก็จะได้ดูย้อนหลังเป็นร้อยๆคลิปเลย
สะดวกสุดแล้วข้างตัว ค่ะ ค่ะทั้งใน YouTube ทั้งในแฟนเพจเนาะ
ก็สามารถที่จะทำได้ ครับ
สะดวกทางไหนก็สามารถเลือกรับชมได้เลยแล้วก็กดติดตามกด
ครับ
Subscribe ไว้ด้วยจะได้ทันคลิปใหม่ๆที่เราเอามาลงให้รีรันให้ดูกันค่ะคุณอา
แต่วันนี้ก่อนเข้ารายการก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับน้องมีย่านะ
ค่ะ
ที่สูญเสียคุณพ่อไปนะก็ ถือว่ามันเป็นธรรมชาตินะ
ค่ะ
คนเรา เนี่ย
ไปสบายแล้วไปสบายแล้ว
เมื่อเดือนที่แล้วก็แม่
คุณแม่ค่ะ
เดือนนี้ก็พ่อเอาแล้ววะ
พ่อ น่าจะไปสบายจริงๆอะค่ะอาถ้าไม่สบายคงกลับมาแล้วค่ะ ไปนานแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เขาไปแล้วเขาก็ไป
ค่ะ
จริงๆจริงๆนะอยากอ่านเนี่ยอาอยู่มันต้อง76แล้วปีนี้
ค่ะ ค่ะ
วันที่25 ธันวานี้ก็ 76 แล้ว
ใกล้แล้ว ค่ะ
76แล้วนะ มันก็ยังอยู่ดื้ออยู่ทนนะมันก็อยู่มานะ
ค่ะ
แต่ทีนี้มันมีตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยนะตั้งแต่มีโควิดมาอะไรมานะ
ค่ะ ค่ะ
เราได้ทบทวนนะ เพื่อนฝูงอายุ ไล่เลี่ยกันคนรู้จักนะไล่เลี่ยกันแล้วก็น้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ
อัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงตายไปงานศพโอ้เป็น
อืม
20 กว่า20 คนนะเนี่ย ไอเรายังมองว่าเฮ้ยแล้วตัวเราเองยังเหลือเนี่ยแทบจะไม่เหลือเพื่อนแล้วนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> แทบจะไม่เหลือแล้วนะ ไม่ได้ดีใจนะแต่ว่านะ
ค่ะ
ในการสังเกตตัวเองนะ
ค่ะ
มันเหมือนกับเราเข้าใจอะนะ ว่าอาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่มาตั้งแต่เกิด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันจะมีผลนะ
ค่ะ
ผลว่าเฮ้ยเรา76แล้วนะ
ค่ะ
เรา76เนี่ย ไออาการของเราเนี่ยไอเรื่องไอเข่าขาเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเดินกระโผลกกระเพกอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าในสุขภาพในร่างกายในอวัยวะในทุกส่วนของส่วนตัวนะ
ค่ะ
มันดีหมด มันไม่มีปัญหาเลย
ก็เหมือนว่าสิ่งที่แอลกอฮอล์ทำร้ายหรือสิ่งที่บุหรี่ทำร้ายที่แบบถ้าใช้เข้าไปเนี่ยมันจะทำร้ายร่างกายตรงนั้นของคุณอาก็ตัดไปเลยนะคะเพราะไม่มี
ใช่ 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 เนี่ยมัน
เออ
เราสังเกตเพราะฉะนั้นนะครับผมบอกว่าคุณผู้ชมนะครับที่อยู่ในขณะนี้ที่รับชมอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
ถ้าสมมุตินะครับตอนนี้มันก็ยังไม่สายหรอกนะถ้าจะเพลาเหล้า
ลดละเลิกอ่า
อะไรเนี่ยบุหรี่มั่งเหล้ามั่งแอลกอฮอล์หรืออะไรต่างๆอะไร
มัน บั่นทอนร่างกายอะเนาะ
ไอ้ตรงนี้นะ มันมาออกดอกออกผลเอาตอนหลังท้ายๆนะ
เขาส่งผลระยะยาวค่ะอา
อย่างพ่อหนูนะขออนุญาตเอ่ยนิดหนึ่งพ่อหนูเนี่ยอายุ59
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีหน้าก็เกษียณละแต่ว่า
เกษียณแล้ว
มันสูญเสียไปแล้วนะ
ค่ะอยากรับราชการจนตาย
แ
<laughs> ค่ะ
ต่มันดูแล้วนะ
ค่ะ
อย่างที่ อาไปเจอพ่อหนูอะเมื่
ค่ะ
อต้นปีใช่ไหมต้นปี
ต้นปี วันเกิดหนูค่ะ
พอเรามองปุ๊บนะเฮ้ยเขา59นะ
ค่ะ
เรา75นะเราดูรู้สึกว่าเราแข็งแรงกว่า
คุณอาดูคล่องกว่า
เราแข็งแรงกว่าเราแรงเพราะอะไรเพราะว่าแกทานเหล้าเยอะไงใช่ไหม
คุณอาดูคล่องกว่า ใช่ใช่ใช่ชอบดื่ม
อาการเพราะว่าคนที่ทานเหล้าหรือว่าเสพไอ้บุหรี่เสพอะไรเยอะเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะส่งผลระยะ50ขึ้นเนี่ยมันจะส่งผล
ค่ะ
มองปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ามันเหมือนกับสาเหล้าสาบุหรี่สาสิ่งเสพติดเนี่ย
ค่ะ
นะ
ถ้าเป็นผู้หญิงนี่เรียกว่าสวยไม่ส่างอะเมาตลอด
โอ้ นั่นแหละนี่แหละถึงได้บอกนะอย่างพวกเพื่อนๆก็เหมือนกันนะหลายคนนะ
<laughs> ค่ะ
ที่เป็น เผาเมื่อเดือนที่แล้วเอางั้นดีกว่าโอ้โหตอนหนุ่มๆรุ่นน้องด้วยต้อง5
ค่ะ
ปี 6 ปีนึง
ค่ะ
โอ้โห เหล้านี่วันหนึ่งเนี่ยเป็นกลมๆ
โอ้
บุหรี่วันละ2 ซองเนี่ยแล้วเขาบอกกูยังไม่เป็นไรกูยังไม่เป็นไรก็จะพูดอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ
โอ้ยพวกนั้นมันเผาตับอยู่ข้างใน
นะพอป๊อกแป๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราต้องไปเผาเขาละเนี่ย
อืม
ดูนี่เนี่ย มันเรื่องสำคัญนะครับ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่สูงอายุขึ้นมาแล้วนะครับ เรื่องนอนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย
อืม
ก็อย่าไปบอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ก็นอนได้ยังมีเวลานอนอีกเยอะบอกไม่ใช่
ผู้สูงอายุชอบมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ
คือ ไอ้ผู้สูงอายุเนี่ยยังไงเนี่ยถ้ามันได้เอนตัวมันได้หลับตาถึงจะหลับไม่หลับแต่มันได้เอนตัวได้หลับร่างกายมันก็ได้พักผ่อน
ค่ะ อืม
มันไม่ตากต่ำมันไม่เพราะว่ามัน
อย่างน้อยๆก็ไม่ได้ออกแรงอะเนาะ
พอสูงอายุขึ้นมาเนี่ยการได้พักผ่อนสักหน่อยหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกับได้ฟื้นฟูอันนี้คือเรื่องจริงนะ
อืม การนอนหลับเป็นการที่ทำให้ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมตัวเอง
ไอ้หัวใจสำคัญ
ค่ะ
อาหารการกินก็เลือกกินเอาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าสูงอายุขึ้นมาเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับ ไอ้น้ำย่อยไอ้กระเพาะย่อยอาหารอะไรต่างๆหรือแม้แต่การเคี้ยวอาหาร
ฟัน <laughs> ฟันก็ไม่ดี
เราก็ไม่ได้ละเอียดละออเราไม่ได้ละเอียดละออเราไม่ได้นั่นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อย่างอาเนี่ยพออากินอะไรนะ
ค่ะ
สมมติว่าตอนรุ่นหนุ่มๆเขาเคี้ยวกัน10เคี้ยวกับ10อาอย่างน้อยต้องมี15
ค่ะ
ถึง 20นะถึงจะเกิดนะ
อืม
เพราะอย่างน้อยเนี่ยสงสารไอ้กระเพาะ
กระเพาะ เดี๋ยวอาหารไม่ย่อยขึ้นมาก็ต้องไปหายาทานอีกเนาะ
ใช่ เพราะว่าเราเคี้ยวเนี่ยมันอ่อนแออยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็ดูแลตัวเองนะครับ
แต่การเคี้ยวบ่อยๆเขาบอกทำให้เขาเรียกว่าอะไรร่างกายรู้สึกว่าอิ่ม อิ่มไวด้วยนะคะ
ดูแลไม่พยายามดูแลตัวเองถ้าสูงอายุขึ้นมา50ขึ้นเนี่ยนะครับ 50ขึ้นเนี่ยอย่าประมาทนะครับ
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าเฮ้ย50ยังแข็งแรงอยู่
ค่ะ
ก็เห็นมาเยอะนะครับไอ้แข็งแรงแข็งแรงเนี่ยพอ55 56 57ติดเตียงกันแล้ว
นี่ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวหนูนี่เขาคุณพ่อค่ะคุณอาคือมีโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าหลับนอนหลับแล้วก็แบบ
ไปเลย
ไหลไปเลย
ก็นี่แหละ
เสียวันเดียวกับพ่อหนูเลย
ก็เนี่ยแหละเพราะว่ามัน ด้วยความเป็นห่วงนะครับ
อืม
แม้เราจะทำรายการนี้ก็จริงอยู่
ค่ะ
แต่ว่ามันก็อดที่จะเป็นห่วง
มันก็เป็นเรื่องใกล้ๆตัวที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ก็ต้องรู้จักที่จะเสริมรู้จักเติมรู้จักบำรุง
ค่ะ
รู้จักอะไรไอ้
ค่ะ
นม พวกแคลเซียมพวกนม
อ่า
สูงอายุเนี่ย
สูงอายุจะขาดแคลเซียม
ควรจะทานพวกนมถั่วเหลืองไวตามิลนมอะไรต่างๆอะไรเนี่ยคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันทานเข้าไปเนี่ยมันยังช่วยได้
ค่ะ เสริมกระดูกผู้ใหญ่จะชอบมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุน
ใช่ ข้อสำคัญคืออย่าล้มเท่านั้นเอง
กับไอ้นี่ค่ะคุณอาเขาเรียกว่าอะไรคอลลาเจนนะที่แบบเป็นตรงข้อกระดูกไขข้อกระดูกอะค่ะที่แบบตัวยืดหยุ่นอะ
มันก็ก็แก๊กก็แก๊กอะไรนี่ก็เป็นนี่ก็เป็น
อ่าใช่อันนั้นก็เป็นคอลลาเจนผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็ควรที่จะเสริมเนาะ
ก็แก๊กก็แก๊กบางทีนอนอยู่ดีๆตื่นขึ้นมาไอ้นั่นก็โอ๊ยทำไมบิดไปก็เจ็บ
ทำไมมันกึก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 
นั่นแหละ
อืมเวลาเดินขึ้นบันไดไงคุณอาเข่ามันจะกึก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 อะเหมือนมันสีกันนะกระดูกอะ
มัน ไอ้ตรงนี้หัวใจสำคัญนะครับในการที่จะดูแลตัวเองเพราะสูงอายุขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจอะไรในวงจรชีวิตได้ดีขึ้น
ค่ะ
ก็อย่างอาเนี่ยพออามาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าถามว่ากลัวตายไหมไม่กลัวนะ มันเลยขีดความกลัวแล้ว
เสียดายไหมคะ <laughs> แต่เสียดายใช่ไหม
มันก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามัน โอ้อยู่มาจนป่านนี้แล้ว
หนูว่าคุณอาถ้ายังไม่ได้นั่งรถไฟไปจีนเนี่ยคุณอาเสียดาย <laughs> รถไฟความเร็วสูงอะเห็นบอกอยากจะนั่งอยู่
ก็ พยายามจะทนได้อีกสัก5 ปีไหมเนี่ย
ค่ะ
ภายใน5 ปีเนี่ยคงได้นั่งรถไฟความเร็วสูงนะ
ถึงยังไม่สะงอกสะแงะ ค่ะ
จาก มันมาจากมาเลนะ
ค่ะ
มาเลสิงคโปร์แล้วก็ไทยนะ
ค่ะ
ไทยแล้วก็ไปลาวลาวไปเวียดนาม
อ
เวียดนามนี่ไปืจีน
ม อืม
ก็ ถ้าไปถึงปักกิ่งก็น่าจะสัก4 วัน 5 วัน
อย่างนี้ขบวนมันจะยาวมากไหมคุณอามันต้องยาวมากแน่ๆเลย
ไม่ยาวไม่ยาวแต่ความเร็วสูงไง
เอาแล้วคนไม่ไปกันเยอะเหรอ
คือหนูเข้าใจไหมว่าความเร็วสูงไง
อ๋อความเร็วสูงยาวมากก็ไม่ได้เพราะไม่งั้นทำความเร็วไม่ได้
ใช่แต่ว่ามันก็
อืม หลายหลายเที่ยวเอา
10 กว่าโบกี้นั่นแหละ แต่ว่ามันความเร็วสูงไงมันวิ่งกัน
อืม
ชั่วโมงหนึ่ง 200-300 กิโลอย่างเงี้ยอย่างกรุงเทพไป
กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง อืม เหมือนที่ญี่ปุ่น
หนองคายเนี่ย อย่างกรุงเทพไปหนองคาย2 ชั่วโมงนี่
อืม
ใช่ไหมอย่างกรุงเทพไปหนองคายไปกรุงเทพไปสัก300 กิโลนะกรุงเทพไปเชียงใหม่2 ชั่วโมง
แล้ว
เร็วกว่าเครื่องบินแล้วนะตอนนี้
แล้วอย่างนี้ที่เขากลัวๆกันนะคะคุณอาว่าแบบรถไฟวิ่งธรรมดายังตกรางเลยแล้วไอ้ความเร็วสูงมันจะไม่ตกรางเหรอ
อ๋อไอความเร็วสูงไม่มีมันเป็นล้อล็อกไง
อ
มันเป็นล้อล็อกไงมันไม่ใช่ไอ้รถไฟธรรมดาไอ้รถไฟธรรมดาที่วิ่งลานแล้วมันไม่ได้ล็อกนี่มันเพียงแต่ว่ามันมีรัศมีของความห่างเท่าไหร่แล้วก็ล้อไปอยู่ตรงนั้นเท่านั้นเอง
ืม ก็ล็อกนะแต่ล็อกหน่อยเดียว อ่า อืม
ใช่ไหมก็ ไม่รู้ละใครที่ ยังอยู่ในช่วงมีชีวิตอยู่ในขณะนี้
หนูว่าหนูจะอยู่ทันได้เห็น <laughs> ค่ะ
นะพยายามนะครับดูแลรักษาสุขภาพดูแลทุกอย่างต้องพยายาม
ค่ะ
คือจะมีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน แล้วถ้าสุขภาพไม่ดี อยู่กับหมออยู่กับ
จะเอาไปใช้อะไรเอาไปให้หมอ
ICU อยู่กับอะไร มันไม่มีความหมายเลย
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาถึงแม้จะไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยแต่สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงก็โอเคแล้ว
ค่ะ โอ้ยมีตังค์เก็บ500,000หนูก็ไปเที่ยวแล้ว
ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
มัน
ใช้ชีวิตเนาะแต่วันไปพรุ่งยังไม่รู้เลยคนเราเนี่ย
ก็บอกว่าไงก็บางคนไง
ค่ะ
ก็บางคนนะอายุแค่10 กว่าขวบเป็นมะเร็งละ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ที่คอนโดที่อาอยู่นั่นอายุ27 28ต้องไปเปลี่ยนไตแล้ว
ลูคีเมีย ค่ะ อื
ไตนี่เอาจากแม่ของเขานะแม่ของเขาให้ไตข้างหนึ่งมา
อืม ค่ะ
เห็นไหมดูสินี่ไง
เนาะ
อายุ20กว่าเท่านี้ต้องเปลี่ยนไตแล้ว
มีตังค์แต่สุขภาพไม่ดีก็เอามารักษาตัวเองหมดหาไว้รักษาตัวเอง
ไม่อะไรค่ะ คือยังไงก็พยายามดูแลรักษาสุขภาพตัวเองยังไงก็ดูให้มันมีความสมบูรณ์พูนสุขในสิ่งเหล่านี้นะครับอย่านั่นเลยเพราะว่าทุกวันนี้เรายอมรับไหมนะครับว่า
ค่ะ
คนเราเนี่ยอยู่ด้วยความประมาทกับชีวิต
ใช่
ก็อย่างวัยรุ่นเห็นไหม
คิดดีไงหวังคิดดีแบบโอ๊ยคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งคงไม่เกิดหรอกมั้งคงไม่ซวยหรอกมั้ง
ไม่สวยนะแม่
อ่า
เห็นไหมไปเที่ยวกลางคืนอย่างนี้เห็นไหมยิงกันตาย
ค่ะ
เขามีเรื่องกันแล้วยิงลูกหลงมาเจอ
อืม ค่ะ
นะ พวกเด็กวัยรุ่นไปเที่ยว
แค่ยืนอยู่ป้ายรถเมล์ตอนกลางวันเนี่ยก็โดนลูกหลงวัยรุ่นตีกันแล้วเออ
ก็ตีกัน ส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นพวกกลางคืนทั้งนั้นนะ
กลางคืนซะส่วนใหญ่
ก็เมาเหล้ากินเหล้าเมาแล้วก็ขาดสติยั้งคิดอะไรต่างๆแล้วเราสังเกตดูนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ วัยคึกคะนอง อืม
ใครมีลูกมีหลานพอไปออกไปเที่ยวกลางคืนปุ๊บเนี่ยเราก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะ
ค่ะ น้องๆหนูๆนี่น่ากลัวนะคุณอาเรื่องแว้นรถอะเดี๋ยวนี้
เรา เรื่องรถอีกเหมือนกัน่
ใช
เนี่ย เด็กก็10มันไม่ใช่ไม่กลัวตาย
ยังไม่มีใบขับขี่เลยขับรถเป็นแล้ว
มันไม่ใช่ไม่กลัวตายนะมันไม่รู้จักความตายไง มันไม่รู้จักความตายไงมันก็เลย
อืมแล้วเขาขับแบบเขาเรียกว่าอะไรอะประสบการณ์เขายังไม่เยอะแล้ววิสัยทัศน์เขาก็ยังไม่เยอะจะเลี้ยวจะไปอะไรเงี้ย
เขาคิดว่าเขามีความสามารถเขามีความสามารถเขาไม่
เขาคิดว่าเขาบิดพ้น
อะไรต่างๆอะไรอย่างนั้น
อ่า ยิ่งถ้ามีน้ำเมาไปด้วยนะโหไปักันใหญ่เลย
ม นไม่ใช่เรื่องที่จะต้องนั้น ด้วยความหวังดีนะครับ
ค่ะ
เตือนกันเอาไว้เพราะว่าในปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่บั่นทอนชีวิตบั่นทอนสุขภาพบั่นทอนครอบครัวบั่นทอนอะไรเยอะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้คนเขาจะตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บกันซะเยอะใช่ไหมคะอาแต่ว่าพอปัจจุบันมันเนี่ยจะเป็นอุบัติเหตุ
มากๆเลย ใช่ใช่ อุบัติเหตุทั้งนั้นเลย
เออ เป็นเขาเรียกว่าอะไรการตายที่แบบเกิดขึ้นโดยที่แบบไม่ใช่ธรรมชาติอะ
โอ้ดูแบบโควิดใช่ไหมตายกันเป็นล้านแล้วตอนเนี้ยตายตั้งกี่ล้านแล้วเนี่ย
อืม อันนั้นมันโรคภัยไข้เจ็บคุณอาก็ไม่เหมือนโรคหานะคะสมัยก่อน เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กันต่อในช่วงหน้านะคะตอนนี้เราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากรายการสักครู่ค่ะ
พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจบีย่าค่ะ
เข้าเบรกที่2นะครับที่ต้องรายงานนี้ก็เพราะว่าเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านใหม่ที่เปิดเข้ามารับชมแล้วจะได้รู้ว่าใครเป็นใครไม่อย่างนั้นท่านที่เปิดรับชมทีแรกรู้ไปแล้วไอ้คนที่สองนี่ไอ้หมอนี่ใครวะเนี่ย
ช่วงที่ 2 ช่วงสุดท้ายแล้ว ค่ะ ถ้าเปิดมาแล้วเจอแค่แบบเอ้ยช่วงที่2แล้วช่วงแรกหายไปไหนเดี๋ยวไปดูรีรันใน Facebook ก็ได้ใน
ได้
YouTube ก็ได้เนาะจะได้เลือก ดูตามใจชอบเลย
แล้วทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงนะครับพูดถึงเรื่องสุขภาพสุขเพศ
ค่ะ
นะ คนสูงวัยสักหน่อย
ค่ะ
อยากจะพูดมานานแล้วล่ะแต่ว่ามันก็พูดกำกวมกำกวมอยู่นั่น คนสูงวัยเนี่ยพอเลย55ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
จริงๆนะครับ เรื่องการใช้ชีวิตเนี่ย ใช้กันผิดๆทั้งนั้นนะ
หึ
พอรู้สึกว่า50กว่า60ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย รู้ตัวเองเลยว่าแก่แล้ว
แก่แล้วค่ะ
พออะไรทุกอย่างเราจะใช้ความแก่ไปสยบมันหมด
อืมยังไงคะ
โอ้ย ไปเที่ยวไม่ไหวแล้วแก่แล้วนะจะกินอะไรไปทำอะไรไม่ไหวแก่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
พอทำอะไรไม่ไหวปุ๊บอ้างแก่ก่อนเลย
อ้างแก่อย่างเดียวเลยจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆไม่ใช่นะครับ
อ๋อ จริงๆแล้วเพราะอะไรคะ
อยู่ที่ใจของเราเท่านั้นเอง
ใจไม่สู้ อ
ถ้าใจื
ม
ไม่ใช่หมายความว่าให้ใจไม่แก่แล้วก็ไปแต่งเป็นจิ๊กโก๋แต่งเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างมันไม่ใช่หรอกครับคือเราสำนึกว่าเราแก่แล้วแต่มันหมายความถึงว่าศักยภาพของ
<laughs> ค่ะ รู้จักประเมินตัวเองว่าทำได้หรือไม่ได้ขีดจำกัดตัวเองแค่ไหน
เราทำอะไรได้กินได้เที่ยวได้อะไรได้บางคน พออายุสัก50กว่า60ไปปุ๊บแก่แล้วไม่อยากไปไหนแล้ว
อืม
ผิดนะ จริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องใช้สังคมใช้ชีวิตเนี่ยตามปกติ
อืม
เพียงแต่ว่าเรารู้ไงถ้าสมมติว่าเราเดินสักชั่วโมงหนึ่งแล้วเราไม่ไหวเราก็เดินแค่ชั่วโมงเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเดินไม่ไหวชั่วโมงแล้วพอจะเดินสัก
ก็เอาแค่เท่าที่ไหว
10 นาที15 นาทีบอกไม่ไหวแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การใช้ชีวิตนะครับ อาหารการกิน
ค่ะ
การปฏิบัติตัวการ ในการที่จะใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ
ควรจะอยู่ในลักษณะที่ว่าเราเข้าใจในชีวิตของเราเท่านั้นเอง
อืมคือประเมินร่างกายตัวเองว่าแบบไหวไหมทำกิจกรรมอันนี้อันนี้อันนี้
ใช่ ใช่ใช่
แบบที่เคยทำ
มันไม่ใช่ไปโยนนะว่าเฮ้ยแก่แล้วไม่ไหวแล้ว
อืม
ไปไหนไม่ไปแล้วบางทีลูกหลานชวนไปไหนไม่ไปแล้ว
หนูเห็นในแบบโฆษณาอันนึงอ่ะคุณยายคนนึงยังแบบแก่ๆแบบผมขาวทั้งหัวเลยนะคุณอาแล้วเล่นเหมือนสเก็ตบอร์ดอะลงเขาอะอย่างเงี้ยแบบโอ้ก็ยังเฟี้ยวอยู่เลยเขาก็ยังทำได้เลยนะหมายถึงว่าศักยภาพของร่างกายเขาสามารถทำได้
เออ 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 นั่น คือถ้าเขาทำตรงนั้นได้นะอย่างอื่นไม่ต้องห่วงละ
อื
ใช่ไหมเขาจะทำงานเขาจะหุงข้าวเขาจะทำอะไรเขาทำได้แล้วไง
ม อุ้ยคือถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยสมมติเห็นอย่างคุณยายคนที่ว่าในที่ขี่เล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยงั้นก็หมายความว่าเขาเนี่ยสมรรถภาพเรื่องเกี่ยวกับสมรรถภาพที่เขายังดีอยู่ใช่ไหมคะคุณอาเพราะเขายังดูกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวายังอะไรอยู่เลย
ก็แน่นอนอ่ะ คนเราเนี่ยพอสูงวัยขึ้นมาเนี่ย มันต้องมีชีวิตแล้วก็มีจิตใจ
ค่ะ
คือเข้าใจไหม
ต้องมีความสดชื่นแจ่มใส
มีชีวิตจิตใจ ฟังเพลงหรือว่าเล่นกับลูกหลานอะไรต่างๆให้มันสนุกสนานเฮฮา
ค่ะ
มันไม่ใช่แบบมอมซึม
สังคมทุกวันนี้สังคมเครียดอะคุณอานานๆจะได้ยินคนทำเพลงสักทีหนึ่ง
ๆก็นี่ไง
อืมถ้าคนอารมณ์ดีต้องทำเพลงตลอด
แต่ อานี่กลางคืนนี่อาจะเปิดเพลงฟังนะ
ค่ะ
เปิดเพลงไอ้ที่เขาประกวดร้องเพลงอ่ะ เพลงลูกกรุงลูกทุ่งเปิดทั้งนั้นเปิดแล้วก็นอนฟังบางทีเราก็เอ้ยจำได้เพลงนี้เราเคยร้องเราก็ร้องตามมั่งอะไรมั่ง
อืมค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
คือมันได้ทบทวนสมองประสาทของเราด้วย
ค่ะ
ทำให้เราไม่ขี้หลงขี้ลืมนะ
อืม
อานี่ถ้าบอกว่าขี้หลงขี้ลืมไหมนะ 1 ใน 10มีอยู่หนึ่ง
คือถ้า10เรื่องเนี่ยจะแบบสักเรื่องหนึ่งรอบหนึ่ง
มีอยู่เรื่องหนึ่งมีอยู่เรื่องอาจจะเอ๊ะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองแต่9เรื่องนี้ไม่ลืม
อืม อืม อื
คือต้องพยายามทำตัวเองไอ้เนี่ยแล้วเรื่อง
ม ค่ะ
การ ไอ้การเข้าห้องน้ำอย่าง
ค่ะ
ที่สูงวัยเนี่ยเข้าห้องน้ำนะครับ อาเนี่ยกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเพราะว่าคนสูงวัยเนี่ย คืนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยจะฉี่2 ถึง 3 ครั้งนะ
อืมลุกบ่อยขนาดนี้จะนอนหลับเหรอคะอา
หลับ
บางคนแบบลุกแล้วแบบลุกแล้ว
แต่อาหลับนะแต่อาหลับ
นอนยาก
แต่อาเนี่ยจะไม่ลุกเดินฉี่นะอาจจะใช้ไอ้
อืม ขวดน้ำ5 ลิตร
ขวดน้ำ5 ลิตร
ค่ะ
ฉี่ใส่
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้กลวยก็ได้ ไม่ใช่ปัญหาอย่าไปเสี่ยงเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยคนสูงอายุนะ
อืม ค่ะ
ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย เลือดเนี่ยมันยังไม่เลี้ยง
ค่ะ
ในส่วนบนสมองบนหัวเลยเนี่ย
มันวิ่งขึ้นไปไม่ทัน
บางทีเราตื่นปุ๊บเนี่ยเรารู้ตัวเราลุกขึ้นเดินเลยเนี่ย
ค่ะ
ทั้งที่เลือดเนี่ยมันยังไม่ขึ้นไปเลี้ยงเลยเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยพอเดินไปสัก
ขนาดวัย
2-3 ก้าวเนี่ย
หน้ามืด
มันอาจจะหน้ามืดอาจจะเป๋อาจจะเซอาจจะล้มลงไปก็ได้
ขนาดวัยรุ่นยังเป็นเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ถึงบอกว่าคนสูงอายุนะ
ต้องระวังกว่า
ไม่ต้องคนอายุน้อยๆก็เหมือนกันนะ พอ ลุกจากนอนปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ให้นั่งลงไปแล้วก็นับ 1 ถึง
ต้องนั่งก่อนแป๊บหนึ่ง
20
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 20
ค่ะ
เพราะว่าในช่วง1 ถึง 20เนี่ยเลือดมันจะไปเลี้ยงสมองแล้ว
ค่ะ
พอเลี้ยงสมองปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยๆเดิน
ร่างกายก็จะเริ่มกำลังสูบฉีดเลือด
ร่างกายก็เลื่อนไหลแล้ว
อืม
แต่ว่าอากลางคืนนี้อาจะไม่ลุกเข้าห้องน้ำจะไม่อะไรทั้งนั้นจะนั่งอยู่บนเตียงอย่างเดียว
ค่ะ กับอีกหนึ่งอย่างค่ะคุณอาที่ต้องการเขาเรียกว่าให้เลือดเนี่ยสูบฉีดได้เหมือนกันนะคะเรื่องปัญหาสมรรถภาพของคุณผู้ชายค่ะคุณอา
ต้องบำรุง
อ่า
ต้องรู้จักเสริม
เกี่ยวอะไรกับเลือดสูบฉีด
เพราะว่าคนสูงอายุเนี่ยเลือดมันจะแข็งตัวไง
ค่ะ
เลือดมันจะเหนียวมันจะข้นเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการผลักดันมีการที่อับ
ถ้าสูบฉีดได้ไม่เต็มที่ก็จะแข็งตัวไม่เต็มที่เนาะ
อย่างอาเนี่ยทุกคืนเนี่ยอาทุกคืนนะ
ค่ะ
อาจะ
นี่เลยดับเบิลแม็ก
กิน Double Max เนี่ย Double Max Plus เนี่ย
ค่ะ
คืนละ1แคปซูล
ค่ะ
เพราะมันเป็นสมุนไพรทั้งนั้นอากินมาตั้ง7 ปีแล้วนะ
ค่ะ
เนี่ยถึงได้แข็งแรงถึงได้มีความรู้สึกว่ากระปี้กระเป๋าอะไรต่างๆอะไรอยู่อย่างนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยอาโกหกว่าอาไม่ถึงหรือเปล่า60
ค่ะ
กว่าหรือเปล่าไม่ครับ
มีคนถามแบบอากินแล้วอาได้ใช้เหรอ
อ้าวเราใช้เราจะไปบอกได้ไงอ่ะ
เออเหมือนมีตังค์ในกระเป๋าอ่ะจะใช้เมื่อไหร่ก็ใช้ได้ใช่ไหมถ้าไม่มีตังค์จะใช้ก็ไม่ได้
สมัยนี้พอมีตังในกระเป๋าแล้วโอ้วันหนึ่งจะใช้เช้าใช้เย็นก็ได้ใช่ไหม
สบายใจ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกัน
Double Max Plus ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ผมบอกเลยนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยมีความกระฉับกระเฉงมีความจำที่ดีแล้วก็โดยเฉพาะ สมรรถภาพ
ค่ะ
นะสมรรถภาพนะ พูดง่ายๆเลยเมื่อตอนที่40ยังไงยังงั้นอยู่เลย
อืมยังไหวอยู
แล้วเผลอๆนะเผลอๆนะบางคนบอกว่า
่
ยังเหนือกว่าด้วยซ้ำไปเลย
อืม
เพราะว่า Double Max Plus ตัวนี้เพราะมันเป็นตัวช่วยตัวเสริมูตัวเติม
ฟื้นฟ ค่ะ
มันไปช่วยทำให้ต่อมลูกหมากช่วยทำให้การไหลเวียนของโลหิตช่วยอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันสถานมาอยู่ ในของสมรรถภาพทางเพศโดยตรงเลยครับ
เรียกว่าเขาโฟกัสไปตรงจุดนั้นเลย
ใครที่อ่อนแอไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยไหวไม่ค่อยอะไรต่างๆอะไรเนี่ย
ค่ะ
Double Max Plus ตัวนี้ครับที่จะช่วยท่านได้แล้วช่วงนี้ที่มาแนะนำเนี่ยมันฉลองครบรอบ9ปี
ค่ะ ค่ะ
มันมีโปรโมชั่นพิเศษครับ
ฉลองครบรอบ 9 ปี Double Max Plus นะคะ กระปุกแบบนี้นะคะ มี 60 แคปซูลค่ะ ทานได้ 2 เดือน แถมมากับตัวนี้นะคะ เป็นขนาดพกพานะคะ ในนี้จะมี 4 แคปซูลค่ะให้ไปเลย
เอาไว้
1 แพ็ค
พกไปต่างจังหวัดพกนอกสถานที่
แล้วก็ยังจะมีนี่ค่ะ เป็นสูตรใหม่นะคะ DBMP สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะ แบบนี้ให้ไป 3 หลอดเลยค่ะคุณอา
แล้วก็ยังมีกางเกงใน
นี่ แล้วก็ปฏิทิน เดี๋ยวเราเอามาให้ดูกันนะคะ เป็นปฏิทินของปีหน้า
มีกางเกงใน
ใช่ แล้วก็เป็นกางเกงในบ็อกเซอร์นะคะ 1ตัว
บ็อกเซอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ
นี่เลย เซ็ตสุดคุ้มนี้ ทั้งหมดนี้เลย
เซ็ตสุดคุ้มนี้นะครับ 2,200 บาทแต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ Double Max Plus แคปซูลนี่เท่านั้นเอง
กระปุก 60 แคปซูล ใช
แล้วก็ถ้าต้องการจะเร่งด่วนขึ้นทางด่วน1แคปซูลก่อนปฏิบัติงานพิเศษ1ชั่วโมง
่ มีนัด ค่ะ
รับรองครั้งนั้นจะขึ้นทางด่วนเร็วเลยแหละครับ
เหมือนโทเวเลยยาวๆเนาะ
ถ้าสนใจ เบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่เลยนะครับติดต่อกับผมได้แล้วก็
เบอร์โทรติดต่อได้ ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ที่เมื่อกี้วิยาบอกนะคะ สำหรับคุณสุภาพสตรี Double Max Plus สูตรน้ำนะคะ เป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยให้กับผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องที่แบบคู่ของตัวเองนะคะ คุณอาไม่มีอารมณ์เลยเวลามีอะไรกันมีตัวช่วยไหมเอาอะไรมาช่วยได้บ้างนะคะ
ไอเนี่ย Double Max Plus สูตรน้ำเนี่ย
นี่ เลย ค่ะ
สำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยคุณผู้ชายก็
ค่ะ เป็นสมุนไพรเป็นน้ำ
ดื่มได้นะครับแต่ว่า เรามีแคปซูลแล้วเราเอาสมุนไพรตัวน้ำเนี่ย
1 หลอด1 ครั้ง
1หลอดต่อ1 ครั้งให้กับคุณผู้หญิงนะครับแล้วมันจะช่วยทำให้ปลุกเร้าเร่งเร้าทำให้มันร้อนแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ เป็นการเตรียมความพร้อมของร่างกาย
พร้อมได้มากขึ้นนะครับ
สู้ศึกจะได้
ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ค่ะ แบบนี้นะคะ 12 หลอดนะคะ แบบนี้ 2 แพ็ค 12 หลอด ราคา 1,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คุณอา สนใจก็
ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี่เลยติดต่อกับกังฟูได้เลยโดยตรงเลยนะครับครับแล้วก็
ติดต่อสอบถามคุณอาได้เลย ค่ะ ช่วงสุดท้ายก็ต้อง
ช่วงสุดท้ายนี้ก็
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่าน
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะสำหรับทุกๆการติดตามด้วย
ด้วยความเป็นห่ว งนะครับตอนนี้ฝนฟ้าอากาศก็ตก
กำลังเปลี่ยนฤดู
กำลังพายุเข้าอะไรต่างๆอะไร
ค่ะ
เราก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ นอนหลับแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ